สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน เป็นเครื่องมือ AI ตัวใหม่จาก Google เลยนะครับ ชื่อว่า NotebookLM จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนมันจะเน้นช่วยจัดการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเป็นหลัก
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วจุดที่ผมว่ามันน่าสนใจมากคือ เขาบอกว่ามันจะประมวลผลจากเอกสารที่เราใส่เข้าไปเท่านั้นเลย คือไม่ได้ออกไปหาข้อมูลจากเว็บข้างนอกเหมือน AI ตัวอื่น ๆ นะครับ ตรงนี้แหละมาลองเจาะลึกกันดูหน่อยครับ
ค่ะ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะเหมือนพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ หรือข้อมูลที่อาจจะผิดพลาดที่เราเจอกันบ่อยๆ ใน AI ทั่วไป พอจำกัดข้อมูลแบบนี้มันก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนั้นได้ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า พอมันจำกัดข้อมูลแค่นี้ มุมมองมันจะแคบไปหรือเปล่า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจเครื่องมือตัวนี้ให้ลึกขึ้นนะคะ จากข้อมูลที่เราพอจะมีอยู่
ครับ ถ้าดูฟีเจอร์หลัก ๆ ที่เขาบอกมาก็คือมันรองรับไฟล์ได้หลายแบบเหมือนกันนะครับ ทั้ง PDF Google Docs หรือจะใส่เป็นลิงก์เว็บไซต์เข้าไปก็ได้
ค่ะ เห็นว่ามีวิดีโอ YouTube ด้วยนะคะ มันถอดเสียงออกมาให้ได้เลย
โอ้โห จริงด้วยครับ แล้วก็มีเรื่องการสร้างสรุปอัตโนมัติให้ แล้วก็แน่นอนคือการถามตอบที่มันจะตอบโดยอิงจากเนื้อหาในไฟล์ที่เราใส่เข้าไปนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องการอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งที่เราให้ไปหรือที่เรียกว่า source grounded เนี่ย คือหัวใจสำคัญของมันเลยนะคะ
ครับผม
มันช่วยให้คำตอบน่าเชื่อถือขึ้นเยอะ เพราะว่าเราย้อนกลับไปดูต้นฉบับได้ง่าย ๆ เลย มันจะมีอ้างอิงบอกมาชัดเจนเลยค่ะ
อ๋อ ดีเลยครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าสุดท้ายแล้วความถูกต้องมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอกสารที่เราใส่ไปตอนแรกน่ะ มันดีมันครบถ้วนแค่ไหนด้วยเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห น่าสนใจมาก คือ Audio Overview เขาบอกว่ามันสร้างเป็นเหมือนบทสนทนาสั้นๆ คล้ายๆพอดแคสต์เลยนะครับ
อือหือ
ใช้เสียง AI สองเสียงคุยกัน สรุปเนื้อหาให้เราฟัง
โห
ทำให้แบบว่าไม่ต้องนั่งอ่านตลอดเวลาฟังเอาก็ได้ สะดวกดีครับ แล้วที่เจ๋งคือเหมือนเราเข้าไปถามคำถามแทรกตอนที่ AI กำลังคุยกันได้ด้วย
ฟีเจอร์นี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เป็นการทำให้ข้อมูลมันย่อยง่ายขึ้น เข้าถึงได้อีกรูปแบบหนึ่งเลย แต่ก็อาจจะต้องลองดูประสิทธิภาพจริง ๆ นะคะว่า เสียงสังเคราะห์มันเป็นธรรมชาติแค่ไหน แล้วการสรุปแบบบทสนทนาเนี่ย มันจะจับประเด็นสำคัญได้ครบถ้วนไหม ตกหล่นหรือเปล่า หรือทำให้เราเข้าใจผิดไปไหม เมื่อเทียบกับการอ่านสรุปแบบอื่น
ครับ ก็น่าคิดเหมือนกัน
นอกจากนี้มันก็มีเครื่องมือสร้างเนื้อหาแบบอื่น ๆ ด้วยนะคะ เช่นทำเป็น Study Guide หรือว่าสร้างเป็น FAQ จากเอกสารของเรา ก็เป็นทางเลือกในการย่อยข้อมูลที่ต่างกันไปค่ะ
ครับผม แล้วในแง่การใช้งานจริงล่ะครับ มันมีเวอร์ชั่นฟรีกับแบบเสียเงินด้วยใช่ไหมครับ ชื่อ NotebookLM Plus
ใช่ค่ะ
มีจำกัดการแชทถาม 50 ครั้งต่อวัน แล้วก็สร้าง Audio Overview ได้แค่ 3 ครั้งต่อวัน
ใช่ค่ะ ข้อจำกัดค่อนข้างชัดเจนสำหรับตัวฟรี ส่วนเวอร์ชัน Plus ก็คือจะปลดล็อกพวกนี้ให้ใช้ได้เยอะขึ้นมาก อย่างเช่นสร้างได้ 500 Notebooks ใส่ไฟล์ได้ 300 ไฟล์ต่อ Notebooks แชทได้ 500 ครั้งต่อวัน แล้วก็ Audio Overview ได้ 20 ครั้งต่อวัน
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์เพิ่มด้วย อย่างปรับสไตล์การตอบของ AI หรือแชร์เฉพาะส่วนแชทให้คนอื่นได้
อ๋อครับ แล้วค่าใช้จ่ายเลยครับ
ราคาอยู่ที่ 19.99 ต่อเดือนนะคะ ซึ่งราคานี้มันรวมอยู่ในแพ็กเกจ Google One AI Premium อยู่แล้ว ก็คือจะได้ Gemini Advanced ตัวท็อปของ Google กับพื้นที่เก็บข้อมูล2 TB ไปด้วยเลย
อ๋อ รวมอยู่ในนั้น
ค่ะ แต่ถ้าดูจากข้อมูลแล้วนะคะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่อาจจะไม่ได้วิเคราะห์เอกสารเยอะแยะมากมายทุกวันเวอร์ชันฟรีก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานพื้นฐานแล้วล่ะค่ะ
ครับ ก็น่าจะลองใช้ตัวฟรีดูก่อนได้ งั้นสรุปภาพรวมก็คือ NotebookLM เนี่ยเป็น AI ที่ออกแบบมาเฉพาะทางเลยสำหรับทำงานกับเอกสารส่วนตัวของเรา จุดแข็งมากๆก็คือเรื่องการอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งที่เราให้ไปเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฟีเจอร์เสริมอย่าง Audio Overview ที่ช่วยให้การทำความเข้าใจข้อมูลมันมีมิติมากขึ้น ไม่ต้องอ่านอย่างเดียว
ค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้ สิ่งที่น่าคิดต่อยอดไปอีกก็คือ เครื่องมือในลักษณะนี้เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราค้นคว้าหรือเรียนรู้ในอนาคตไปได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจครับ
การที่เราพึ่งพาข้อมูลที่เราเลือกป้อนเข้าไปให้มันวิเคราะห์เท่านั้นเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหานั้นๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นจริงไหม หรือว่าในทางกลับกัน มันอาจจะกลายเป็นเหมือนการจำกัดมุมมองของเราให้อยู่แต่ในกรอบข้อมูลที่เราเลือกมาเอง คล้ายๆ กับสิ่งที่เรียกว่าห้องเสียงสะท้อนหรือ echo chamber โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
อ่า ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ
ค่ะ การหาสมดุลระหว่างการเจาะลึกข้อมูลที่เรามีอยู่ กับการเปิดรับมุมมองที่กว้างขึ้นจากแหล่งภายนอก ก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องคำนึงถึง เวลาจะใช้งานเครื่องมือประเภทนี้ต่อไปในอนาคตนะคะ